เสน่ห์ของความเป็นบ้านๆนะคะคุณขาคือมีผักอะไรอยู่ข้างรั้วมีผักอะไรอยู่ข้างทางก็เอามาประกอบอาหารได้นะคะวันนี้อยากจะทำต้มขาหมูที่มีรสชาติเปรี้ยวๆแต่ว่าเริ่มเบื่อผักกาดดองเริ่มเบื่อใบชะมวงแล้วก็เลยเอาขาหมูวันนี้นะคะมาต้มกับใบส้มเกียบนั่นเองนะคะใบส้มเกียบเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆคล้ายกับ ใบส้มมวงนั่นแหละแล้วก็จะมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะรสชาติดีเลยทีเดียวค่ะคุณขานี่แหละค่ะเสน่ห์ของความเป็นบ้านๆยิ่งเรามีความดีงามกับเพื่อนบ้านข้างๆที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีอะไรก็หยิบจับแบ่งปันส่งถ้วยแกงส่งถ้วยข้าวแลกเปลี่ยนกับข้าวกันนะคะหรือมีผลไม้มีอะไรที่แบบข้างบ้านปลูกได้ก็จะมาหยิบยื่นให้แก่
มะม่วงมะม่วง
เอายาว
กันก็ถือว่าเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นความสบายใจค่ะและบ้านเราก็เป็นอะไรที่หาง่ายๆส่วนคุณถ้าเคยกินใบส้มเกียบลองบอกมาดูสิคะว่าเคยกินเมนูอะไรและรสชาติเป็นแบบไหนในคอมเมนต์กันค่ะ